สวัสดีครับพบกับผมนะครับขันชัยคนเดียวคนเดิมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านครับนำรถจักรยานยนต์ฟินนะครับ ไปทำคลิปเที่ยวนะครับในจังหวัดพะเยานะครับ กับคลิปฟินปากินปาแอ่ว EP 3นะครับวันนี้เราจะไปพิชิตดอยหนอกนะครับ จะพาดูบรรยากาศรอบๆกวานพะเยานะครับ และที่แรกที่เราพามาตรงนี้คืออนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะครับ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยานะครับฝากทุกท่านติดตามรับชมกันด้วยภายในคลิปนะครับ ไปเลยครับ สถานที่แรกที่เราพามาในคลิปนี้ครับ ก็คืออนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง พากันมานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนออกเดินทางพิชิตดอยหนอกในวันนี้ครับ เราออกเดินทางจากอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองเลาะไปตามชายกวานพะเยา ซึมซับบรรยากาศข้างๆกวานพะเยาในตอนกลางวันแบบนี้
ภูเขาสูงสูงเสียดฟ้าพุทธ สภาดอยหนอกนาชม
หลังจากนั้นเราใช้รถจักรยานยนต์ Yamaha Finn มุ่งหน้าสู่บ้านโป่งถ้ำอำเภอวังเหนือ
ยามหน้าหนาวเมฆลอยประสม
เพื่อจะไปสู่ปากทางขึ้นดอยหนอกที่ใกล้ที่สุด
กลายเป็นผ้า พื้นดอย หนทางคดเคี้ยว
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับปากทางเข้านะครับ ที่จะเข้าไปในส่วนของดอยหนอกนะครับ ตอนนี้รถจักรยานยนต์ฟินของเรานะครับ ที่ใช้เป็นพาหนะก็พาเรามาถึงปากทางเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรายังไงจะเป็นทางที่ยากลำบากกว่าเดิมนะครับเขาบอกว่ารถปกติเข้าไม่ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะพาเจ้าฟินครับ ไปจนถึงดอยหนอกให้ได้ครับเดี๋ยวมาติดตามกันดูว่าเส้นทางจะเป็นยังไง ตามผมไปดูเลยครับ
อดคุณเขา
จากจุดที่เราออกสตาร์ทหลังจากนั้นจะเป็นทางวิบาก
เอาเรื่อย
มีทั้งน้ำทั้งหิน เราต้องใช้รถจักรยานยนต์ฟินฝ่าไปให้ได้
ฟ้า
หลายจุดมีน้ำท่วมสูง รวมไปถึงถนนแคบ
ของเรา ตะวันขอบฟ้าทิวไม
บางจุดก็เป็นภูเขาสูงชันแต่ไม่มีปัญหาสำหรับรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn
้ สัญญาณใจ ว่าวันใหม่เริ่มมาเอาหลังสู่ฟ้า เอาหน้าสู่ดิน
และเราก็มาถึงจุดสุดท้ายที่รถจักรยานยนต์จะเข้าถึง
พออยู่พอกิน
นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนออกเดินทางเท้าต่อไปสู่ดอยหนอีก
พอม พอเพียง
ทางเดินขึ้นลำบากทุกๆจุด ทั้งทางรกชัดและทางแคบ ทำให้ทีมงานหลายๆคนขึ้นไม่ไหวต้องรอทีมงานที่เหลืออยู่ข้างล่าง เราเดินทางมาประมาณ 2.5 กิโลเมตร และสิ่งที่เรารอคอยก็อยู่ตรงหน้า
ทางขึ้นก็โคตรชัน
บรรยากาศดอยหนอกในช่วงหน้าฝนแบบนี้ สวยสุดอลังการไกลสุดลูกหูลูกตา เชิญทุกท่านรับชมบรรยากาศ และซึมซับกลิ่นอายแห่งดอยหนอกเมืองพะเยา
อยู่ใต้ฟ้าบนพื้น
กันเลยครับ
ดิน ทำมาหากิน กลางถิ่นแดนไพร มีสายชีวิต คือสายน้ำไหล ไม่แก่งแย่งใคร อยู่กลางป่าดอย
เอกโดนเลยเอกเป็นไรครับ
มาโดนแต่เนี้ย โอ้สาวซี่แม่ มันมีนะ